สวัสดีค่ะทุกคน ก็ถึงเดือนพฤษภาคมแล้วนะคะ อย่างที่เราบอกค่ะว่าเราไม่ได้ลงคลิปทุกวันที่หนึ่ง แต่เราจะลงคลิปนะคะกลางเดือนเพราะว่าดิฉันงานเยอะค่ะ ก็เดือนนี้นะคะมีทั้งวันฉัตรมงคล พืชมงคลนะคะ เราก็ได้เห็นวิธีการ แรกนาขวัญไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เกี่ยวกับพืชพันธุ์ แล้วก็ได้เห็นพิธีนะคะ ในวันฉัตรมงคลที่ในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะ ขึ้นครองราชย์ แล้วก็วันราชาภิเษก แล้วเราก็จะรู้สึกว่าชีวิตของเราเนี่ยมีแต่ความปลาบปลื้มนะคะ เห็นประเพณีวัฒนธรรมของไทยแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเรามีความยินดีปรีดาเป็นอย่างยิ่งค่ะ สำหรับนะคะท่านที่ต้องการดูดวงกับ Theptidapayakorn ก็สามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะคะ ตาม ไลน์ ไอ ดี ด้านล่างนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของการดูดวงนะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อคำถาม หก ข้อ หรือนะคะ คนที่ต้องการจะเป็นหมอดูสามารถที่จะเรียนดูดวงได้นะคะ คุณไม่ต้องกังวลว่าคุณจะเจอหมอดูที่สอนคุณไม่ได้สอนคุณไม่ดีนะคะ เรียนกับ Theptidapayakorn นี่คือ สุดยอดละค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยค่ะเป็นหมอดู ที่ดูดวงมากว่า สามสิบ ปีนะคะ รับรองการันตีคุณภาพแน่นอนค่ะ แล้วก็คนที่ต้องการที่จะ กดติดตามนะคะ ก็สามารถที่จะกดติดตามได้ เดี๋ยวครบ สองหมื่น คนเราจะมีของรางวัลสุ่มแจกค่ะ อ่ะ ก็มาถึงนะคะ ช่วงหินมงคลค่ะ เดือนนี้นะคะ เป็นในเรื่องราวของนะคะ เดือนแห่งการเขาเรียกว่าการเฉลิมฉลอง ดังนั้นนะคะ หินมงคลนะคะนี่ ก็จะเป็นหินลาพิลาซูลีนะคะ จะเป็นหินเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาให้ดูนี่นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องราวของนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นเล็กเห็นไหมคะ เส้นเล็กนะคะ นี่ เส้นเล็กค่ะ ก็จะเป็นเส้นที่เราเนี่ยจะเอาไว้สำหรับ เป็นเส้นเล็กนะคะ ก็คือเป็นหินเม็ดเล็กนะคะ ลาพิลาซูลี เป็นหินมงคล เป็นหินของพระมหากษัตริย์ ในเรื่องราวของฟาโรห์สีน้ำเงินนี่สมัยก่อนเนี่ยทำออกมายากดังนั้นนะคะ ก็คือเป็นอะไรที่ จัดว่าเป็นสีของ ชนชั้นสูง แล้วก็มีความเกียรติยศ มีศักดิ์มีศรีนะคะ ดังนั้นนะคะ หินอันนี้นะคะ ก็จะมีความหมายในเรื่องราวของความมีโชคลาภ แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองร้อยกับคริสตัลนะคะ สีทอง ทำให้แจ่มเลย เหมือนกับฟาโรห์สมัยก่อน เหมือนพระนางคลีโอพัตรา ใส่แล้วนี่ก็จะปังปุริเย่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการแบบ หินล้วนๆนะคะ หินเกียรติยศเนี่ย อันนี้เม็ดใหญ่นะคะ คุณก็สามารถที่จะบอกว่า เออ ต้องการเม็ดใหญ่ล้วนนะคะ เราจะร้อยตามตัวบุคคลค่ะ ส่วนในเรื่องราวของราคานะคะ เส้นเล็กเนี่ย ราคานะคะ หลักร้อยนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องราวของ ไม่ถึงห้าร้อยนะคะ คุณก็สามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี แล้วก็สอบถามกันได้นะคะ ก็คือเราจะร้อยให้ตามน้ำหนักของตัวบุคคล อันนี้เนี่ยเป็นมินิค่ะ มินินะคะ มินิลาพิสลาซูลี่ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นลาพิสลาซูลี่ใหญ่ แล้วก็แบบเป็นหินธรรมชาติก็จะมีนะคะ หลายรุ่นหลายขนาด เกรด A เกรด B เกรด C นะคะ แต่เกรด C ของเราคือสวยนะคะ คือหมายถึงว่าเออเป็นหินที่เป็นลาพิสแหละ แต่ว่าก็คือไม่ได้ขัดเม็ด ถ้าเกรด A เลยก็จะราคาพันกว่าบาท ถ้าเกิดเป็นเกรด B นะคะ รองลงมาก็จะพันนิดๆ หรือว่าแปดเก้าร้อยอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เราก็จะบอกว่าอันนี้ หรือถ้า A บวกไปเลยเนี่ย ก็จะอีกราคาหนึ่ง A บวกสวยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณสามารถเลือกราคาได้ หรือเลือกไม่ได้ก็คืออ่าเรามีเส้นนี้นะคะ ราคาเท่านี้ สองสามเส้นคุณเลือกได้แล้วคุณก็ขัดเม็ดเอาได้นะคะ ก็คือเราจะร้อยให้ตามน้ำหนักของตัวบุคคลนะคะ ก็ใส่แล้วเนี่ยจะมีความเฮงความปังแล้วก็มีเกียรติยศนะคะ เห็นไหมคะ หรือถ้าเกิดต้องการหินนะคะ ประเภทอื่นๆอีกนะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี มานะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีหินนะคะ มาให้คุณเลือกสรรเห็นไหม สวยงามมากมายเลยอ่าหินลาพิลาซูลี่นะคะ คุณก็สามารถที่จะเลือกได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเออตอนนี้ยังไม่ดูดวงแล้วก็ยังไม่แบบยังไม่รับหินมงคลเนี่ยนะคะ คุณก็สามารถกดติดตาม Theptidapayakorn ได้นะคะ หรือถ้าหากว่าคุณอยากจะแบบเป็นสมาชิกช่องก็ได้ค่ะ ก็คือกดติดตามได้นะคะ เราก็จะมีสิ่งดีๆมาให้กับคุณ แล้วถ้าเกิดว่าใครนะคะ อยากที่จะเป็นหมอดูก็สามารถที่จะเรียนดูดวงได้ค่ะ ในเรื่องราวของความรักนะคะ เราก็จะมีคลิปนะคะ ดูดวง สิบสอง ราศีฝากคุณ แต่บอกก่อนนะคะว่าเราดูดวงตามธาตุนะคะ ตามธาตุ ธาตุน้ำ ธาตุดิน ธาตุไฟ ธาตุลม แต่เราแบ่งเป็นคลิป สิบสอง ราศีดังนั้นเนี่ย จึงมีบางราศีนะคะที่ซ้ำกัน เนื่องจากว่าเป็นธาตุเดียวกัน ที่เราแบ่งเพราะว่าเวลาแบ่งตามธาตุแล้วเนี่ยคนดูจะงงๆแล้วก็ไม่เข้าใจนะคะ ก็ขอนะคะ ให้ทุกท่านไปรับชมรับฟังคลิปได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูดวงกันนะคะ ในเรื่องราวความรักว่า ดวงเดือนนี้นะคะ จะเป็นยังไงกันบ้าง เรามาดูดวงกันเลยค่ะ ไพ่มีทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ใบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรื่องราวความรักของคุณเป็นยังไงบ้าง ไพ่ใบแรก ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ ก็ใบที่ห้า อันนี้เป็นวิชทาโร่นะคะ ก็จะมีความสวยงามหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความรักของคุณเป็นยังไงค่ะ ดูกันเลยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้ The Lover เดี๋ยวเรามาจัดเรียงไพ่กันก่อน ก็ค่อนข้างเป็นไพ่ที่ดีค่ะ เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องราวของความรักนะคะ ค่ะ ใบที่สอง The Sun ค่ะ นะคะ เป็นไพ่ดวงอาทิตย์ค่ะ เป็นไพ่พระอาทิตย์นะคะ ใบที่สามนะคะ เป็นไพ่ The High Priestess หรือเป็นไพ่สังฆราชินีนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเรียงไพ่ใบที่สี่นะคะ ก็จะเป็นนะคะ ไพ่ Ten of Cups หรือว่าสิบถ้วยนะคะ ค่ะ ใบที่ห้านะคะ ก็จะเป็นไพ่ Page of Pentacles นะคะ หรือว่าไพ่มหาเล็กเหรียญนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็จะออกแนวเป็นผู้หญิงหมดเลยนะคะ ในเรื่องราวของความรักนะคะ ก็คือเป็นไพ่ของแม่มดนั่นเอง ความรักของคุณช่วงนี้ค่ะ ของคุณเนี่ยจะเบ่งบานมากมายเลย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างของคุณเนี่ยจะค่อนข้างดี แล้วก็มีความสุข จะมีคนคอยเติมเต็ม แล้วก็ทำสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ ความรักของคุณเนี่ยก็จะฮิตปังเวอร์ค่อนข้างดีค่ะ แล้วทุกอย่างก็จะเป็นไปได้สวยนะคะ คุณก็ไม่ต้องแบบไปซีเรียส ไม่ต้องไปคิดมาก ไม่ต้องแบบไปเคร่งเครียดหรือคิดอะไรเยอะค่ะ ความรักของคุณนี่ก็จะแบบไปได้เรื่อยๆ แล้วก็มีความสุขอบอุ่น ตัวคุณเองก็จัดว่าเป็นคนที่โรแมนติกอบอุ่นนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องคิดมาก คุณไม่ต้องคิดเยอะ คุณไม่ต้องคิดอะไรเลยนะคะ ช่วงนี้ปล่อยให้ความรักไปได้เรื่อยๆ จริงอยู่อาจจะมีบุคคลที่สาม บุคคลที่สี่ บุคคลที่ห้าเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตของคุณในระยะนี้ ก็คือจะผ่านแวบเข้ามาในชีวิตของคุณ ดังนั้นเนี่ยบุคคลต่างๆที่เข้ามาเนี่ยอาจจะก่อความยุ่งยาก ก่อความรำคาญ หรือก่อความไม่เข้าใจให้กับตัวของคุณ แล้วก็คนรักกับคุณได้นะคะ คุณก็ต้องแบบคอยดู หรือถ้าคุณรู้สึกว่า เอ้ย ไม่เป็นไรหรอกช่างมัน เดี๋ยวเราก็รับมือได้ เราก็จะสามารถที่จะรับมือได้นะคะ เราก็ไม่ต้องไปคิดมาก ไม่ต้องไปคิดเยอะ แล้วก็ไม่ต้องแบบไปคิดอะไรที่มันแบบเปลืองหัวสมองด้วยค่ะ ดังนั้นในเรื่องราวของความรักเนี่ย คุณก็จะแบบสามารถทำอะไรต่ออะไรได้ดี แล้วก็มีอะไรดีๆเกิดขึ้นนะคะ ขอให้คุณเนี่ยพยายามคิดแล้วก็ทำอะไรทุกอย่างในแง่บวก เมื่อคุณคิดแล้วก็ทำอะไรในแง่บวกเนี่ย ทุกอย่างในชีวิตของคุณก็จะลงตัว พอลงตัวปุ๊บ ทุกอย่างก็จะมีเรื่องที่ดีงามแล้วก็สร้างสรรค์ คุณก็ไม่ต้องแบบไปคิดเยอะไปคิดมาก หรือว่าไปคิดอะไรที่มันเครียดหรือว่ากุ้มใจไป ดังนั้นในเรื่องราวของความรักเนี่ย คุณก็จะมีแต่เรื่องที่ดีๆ แล้วก็มีอะไรที่ดีๆเกี่ยวกับชีวิตของคุณเข้ามานะคะ ขอให้คุณเนี่ยพยายามทำทุกอย่างอย่างมีความสุข แล้วก็พยายามคิดบวกค่ะ ส่วนนะคะ คนรอบข้างของคุณเนี่ย เขาก็จะดูแลเอาใจใส่คุณดีมากมายเลยนะคะ เขาจะคอยประคบประหงม แล้วก็ทำอะไรดี พูดง่ายๆว่าเดือนนี้พฤษภาเนี่ย คุณจะมีแต่เรื่องราวที่มีความสุขนะคะ เป๊ะปังเวอร์วังอลังการ คุณไม่ต้องแบบมีเรื่องอะไรที่ต้องคิดมากหรือว่าเครียดนะคะ แล้วเราก็จะรู้สึกว่าเออความรักของเราเนี่ย มันก็แบบค่อนข้างดี แล้วก็มีอะไรที่ดีๆเกิดขึ้นได้ดังนั้นในเรื่องราวของความรักของคุณเนี่ย คุณก็จะรู้สึกได้เลยว่าเออความรักเนี่ย มันก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดี ทิศทางที่บวก ทิศทางที่ มีอะไรก้าวหน้าไปนะคะ ในเรื่องราวของความรัก แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเออความรักของเราเนี่ย มันก็จะมีอะไรที่ดีๆเกิดขึ้นมาได้นะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันก็จะค่อนข้างดีงามมากมายเลย แล้วก็ในเรื่องราวของความรักเนี่ย ความรักเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยดีมากมายเลย ดังนั้นเนี่ย คุณก็จะสามารถทำสิ่งที่ดีๆ แล้วก็ทำอะไรดีๆ ยอดเยี่ยมให้กับชีวิตได้ ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเออชีวิตของเราเนี่ย มันจะมีเรื่องที่วุ่นวายยุ่งยาก เราคาดไม่ถึงเราคาด เอ่อไม่ถนัดก็ได้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ขอให้คุณเนี่ยพยายามทำตัวมองโลกในแง่ดี มองโลกในแง่บวก มองโลกให้แบบดีๆสวยงามนะคะ คุณก็จะแบบทุกอย่างก็จะโอเค จริงๆนะ ช่วงนี้เนี่ยชีวิตของคุณเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางที่บวกแล้วก็โอเค ไม่มีอะไรที่แบบจะต้องแบบยุ่งยากหรือว่าวุ่นวายใจไปนะคะ ช่วงนี้คุณก็จะแบบมองเห็นโลกในแง่ความสดใสความบวกแล้วก็ความคิดของคุณเนี่ยก็จะดี แล้วคุณก็จะมีความโชคดีมีความเฮงปังด้วยนะคะ พูดง่ายๆคือความรักของคุณเนี่ยก็จะมีความเฮงปัง แล้วก็ทุกอย่างก็จะเป็นไปได้ด้วยดี อ๋อ ลืมบอกไปนะคะว่า ถ้าคุณดูดวงในคลิปนี้เนี่ย แล้วคุณต้องการดูของเดือนหน้าก็คือรอให้คลิปใหม่เนี่ยออกมาก่อนนะคะ ก็จะหมดอายุของเดือนนี้ เช่นของเดือนนี้ลงวันที่สิบห้า คุณก็ดูวันที่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กดติดตามไว้นะคะ เราจะไม่ได้ลงคลิปแบบทุกวันที่หนึ่งที่สองที่สามค่ะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ช่องเราก็ต้องเข้าใจนะคะว่าหมอดูงานเยอะค่ะ ดังนั้นในเรื่องราวของความรักเนี่ย คุณก็ควรที่จะแบบทำอะไรให้แฟร์ๆ คุณ คุณควรที่จะคุยกัน แล้วก็ปรับความเข้าใจช่วงนี้นะคะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยค่ะ ไปเที่ยวเล่น อาจจะมีมือที่สอง มือที่สาม มือที่สี่ มือที่ห้า อย่างที่บอกค่ะ ก็ระวังไว้ก็พอหรือถ้าคุณรู้สึกว่าเออ ถ้าเกิดว่าเราคบกันสองคนแล้วชีวิตมันจะน่าเบื่อเหงาเหงาเนี่ยนะคะ คุณก็พยายามที่จะ ทำอะไรที่มันเป็นในแง่บวก ไอ้ที่ไม่เหงา แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเออความรักของคุณเนี่ยจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่บวก แล้วทุกอย่างก็จะดีแสนดีค่ะ ขอให้คุณมีความคิดที่ก้าวหน้า แล้วก็มีอะไรที่บวกๆในชีวิตนะคะ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างจะโอเค ทุกอย่างจะดี แล้วขอให้คุณเนี่ยมีแต่เรื่องราวที่มีแต่ความสุข คุณอาจจะมีความทุกข์มีความกังวลมากนะคะ แต่ทุกอย่างมันก็จะเป็นไปในทิศทางที่ ดีงาม แล้วก็เป็นที่บวกมากมายเลย ดังนั้นเนี่ย ตัวของคุณอาจจะรู้สึกว่า เออ ช่วงนี้ทำอะไรก็ดีเฮงปังไปหมด ถ้าหากมีมือที่สามมา มือที่สี่มา คุณก็อาจจะแบบไขว้เขวบ้าง แต่ว่าคุณก็สามารถที่จะดึงใจของตัวเองกลับมาได้ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าบางครั้งเนี่ยการมีกิ๊กหรือว่า คนรักมีกิ๊กหรือตัวเราเองก็มีคนคุยเพิ่มขึ้นเนี่ย มันจะทำให้ชีวิตนี่ตื่นเต้น แล้วก็มีสีสันไม่น่าเบื่อ ชีวิตที่น่าเบื่อก็คือชีวิตที่ไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันก็จะน่าเบื่อ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเออลองมีอะไรเนี่ยที่มันสีสันเนี่ยแบบรู้สึกแบบมันตื่นเต้นมันแบบทำให้รู้สึกอะอะดรีนาลีนหลั่งเนี่ยมันก็จะทำให้รู้สึกว่าเออชีวิตเนี่ยมันตื่นเต้นแล้วก็เป็นไปอย่างที่เราคาดฝันคาดหวังก็ขอให้คุณเนี่ยมีความสุขแล้วก็ทำอะไรด้วยความที่รู้สึกว่าเออชีวิตเนี่ยมันมีอะไรที่บวกบวกเข้ามาพอชีวิตเนี่ยมันมีอะไรที่บวกบวกเข้ามาเนี่ยมันก็จะทำให้ชีวิตเนี่ยเราเนี่ยก้าวหน้าแล้วก็มีอะไรที่ค่อนข้างดีขอให้คุณเนี่ยทำอะไรด้วยความที่รู้สึกว่าดีงามแล้วคุณจะรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยเปลี่ยนไปในทิศทางที่บวกมากขึ้นนะคะขอให้คุณมีความรู้สึกที่เจริญก้าวหน้าแล้วทุกอย่างก็จะโอเคส่วนนะคะถ้าหากรู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยชีวิตนี้มีความเฮงปังแล้วก็ทำอะไรดีๆเข้ามาทุกอย่างก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วก็บวกค่ะความเฮงปังแล้วก็ความอะไรต่ออะไรเนี่ยขอให้คุณคิดดีทำดีแล้วก็มีอะไรดีๆในแง่บวกทุกอย่างในชีวิตของคุณก็จะบวกไปด้วยนะคะขอให้คุณพยายามทำอะไรดีๆเพื่อความคิดที่เพิ่มเติมพอคุณทำอะไรดีๆด้วยความคิดที่เพิ่มเติมแล้วเนี่ยทุกอย่างในชีวิตของคุณมันก็จะเป๊ะปังเวอร์วังอลังการคุณไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมากค่ะขอให้คุณโชคดีนะคะแล้วก็คิดจะทำอะไรในเรื่องราวของความรักทำไปเลยค่ะจัดเต็มช่วงนี้เนี่ยทุกอย่างสดใสมากมายเลยโชคดีนะคะกดติดตามคลิป Theptidapayakorn ค่ะ